คุณผู้ชมคะและในช่วงท้ายของรายการ TNN Health ตั้งแต่วันที่ 3 กันยายนเป็นต้นไปนั้นนะคะเรานับว่าโชคดีเหลือเกินค่ะเพราะว่าเราจะได้รับทราบข้อมูลในการดูแลตัวเองด้วยศาสตร์ชะลอวัยอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นโดยเราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนและนักวิจัยนะคะของท่านจะมาร่วมนะคะให้ความรู้ข้อมูลในเรื่องการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพซึ่งเกี่ยวข้องกับโรคเอดส์โรคมะเร็งรวมไปถึงการดูแลสุขภาพเพื่อให้มีอายุยืนยาวยิ่งขึ้นจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะไปดูกันค่ะ และในวันนี้นะคะเราได้รับโอกาสอันดีค่ะจากศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ค่ะต้องบอกว่าท่านเป็นนักวิจัยคนแรกเลยค่ะที่ได้หยิบจับเปลือกมังคุดมาเพื่อมาศึกษาวิจัยราว 40 กว่าปีมาแล้วและปัจจุบันนะคะได้เป็นส่วนสำคัญในการดูแลสุขภาพให้คนไทยด้วยเรามาขอความรู้จากอาจารย์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรคมะเร็งรวมไปถึงการดูแลชีวิตของเราให้มีอายุที่ยืนยาวด้วยศาสตร์ชะลอวัยกันดีกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะอยากจะเรียนถามอาจารย์ในเรื่องของความเสี่ยงโรคมะเร็งค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยคนเราเนี่ยมีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับปัจจุบันเนี่ยทุกๆชั่วโมงเนี่ยมีผู้เสียชีวิต ด้วยมะเร็ง8คน นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันสูงมากวิธีการเสี่ยงมันก็มีเยอะแยะนะพวกเรารู้กันหมดแล้ว
โอ้ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่า เรามีวิธีการที่จะป้องกันความเสี่ยงอย่างชัดเจน ก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
วิธีการสร้างภูมิคุ้มกันให้ในร่างกายให้เพิ่มขึ้นเพื่อจะเน้นไปเรื่องการจัดการกับเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
ที่อาจจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้วแล้วจัดการให้มันหมดไปก็คือไป กระตุ้น เซลล์ทีพิฆาต
ค่ะ
เซลล์ทีพิฆาตนี่ผมตั้งชื่อมันขึ้นมาเองแทนคำว่า killer T cell
อืม
เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับเพราะตอนนั้นไม่มีใครรู้จักเซลล์ทีพิฆาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราทำงานวิจัยเรื่องมังคุดเมื่อ 44 ปีที่แล้วที่คุณหมอพูดถึง
ค่ะ
แล้วเราได้สารตัวหนึ่งจากมังคุดคือ GM1 ทดสอบในห้องแลบแล้วโอ้โหตื่นเต้นมากเมื่อมันสามารถกำจัดมะเร็งด้วยประสิทธิภาพสูงมาก
ค่ะ
จากนั้นก็ตั้งปณิธานไว้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยไอกองขยะมังคุดเปลือกมังคุดที่ข้างถนนมันจะกลายเป็นทรัพย์มหาศาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำวิจัยต่อเนื่องมาเรื่อยๆตัดยาวเป็นสั้นแล้วกันนะครับก็มีการผสมสารจากมังคุดตัวเนี้ยให้กับสารสกัดอื่นๆเพื่อให้เสริมฤทธิ์กันได้สารสกัดที่มีคุณภาพสูงแล้วให้ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวนะครับ
อืมค่ะ
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเม็ดเลือดขาวที่เรากระตุ้นขึ้นมาก็คือเซลล์ทีพิฆาตหรือ killer T cell นี่แหละ แล้วหน้าที่ของ killer T cell มันเป็นยังไง สิ่งที่เราเห็นนะครับในคลิปนี้ก็จะเห็นว่า killer T cell มันจะวิ่งไล่จับเซลล์มะเร็งเฉพาะเซลล์ที่มีตำหนิเท่านั้น
อืมค่ะ
จะไม่ แตะเซลล์ปกติเลยเพราะฉะนั้นเป็นวิธีการจัดการแบบมุ่งเป้าจริงๆนะครับ
อืมค่ะ
และเมื่อจัดการกับเซลล์มะเร็งเซลล์หนึ่งแล้วมันก็ไปวิ่งไล่จับเซลล์มะเร็งตัวอื่นคาบต่อไป แล้วเซลล์ทีพิฆาตเนี่ยมีความพิเศษอยู่ที่ว่ามันเป็น killer T cell memory T cell คือมีความจำครั้งหนึ่งจัดการกับมะเร็งแล้วมะเร็งมาอีกก็โดนจัดการทันทีนี่คือความมหัศจรรย์ของ killer T cell และวิธีการที่เราจะป้องกันนะ จัดการหรือแก้ไขปัญหาของมะเร็งก็คือการกระตุ้น killer T cell ขึ้นมาในร่างกายนั่นเองครับ
ค่ะ
วิธีการง่ายๆก็คือใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่เราพัฒนาสูตรขึ้นมาโดยใช้สารสกัดเสริมฤทธิ์สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก ใช้รับประทานทุกวันเพิ่มภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วเราก็จะป้องกันมะเร็งได้ครับ
แสดงว่าก็คือจากทีมนักวิจัยเนี่ยเราเห็นแล้วว่าในสารสำคัญของมังคุดเนี่ยเขามีคุณสมบัติในการที่จะไปจัดการกับเซลล์มะเร็งนั่นเอง
ครับ
ค่ะแล้วงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยได้มีการต่อยอดอย่างไรบ้างไหมคะ
ครับปัจจุบันเนี่ยไอ้สูตรที่เราทำเนี่ย
ค่ะ
คือต่อยอดนี่หมายถึงได้มีการใช้เลยนะ
ค่ะ
คือเราไม่พูดถึงต่อยอดแล้วไปตีพิมพ์เผยผมว่าแค่นั้นเป็นครึ่งทาง เรามุ่งไปในที่ทำให้ คนที่มีปัญหามีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเลย
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราได้ช่วยคนที่เป็นมะเร็ง อาการกลับสู่สภาพปกตินะมีคุณภาพชีวิตปกติ หลายพันรายนะครับ
ค่ะ
จนได้รางวัลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่าเป็นบริษัทที่มีนวัตกรรมดีเด่นนะครับ
อืม ค่ะ
ในการจัดการกับมะเร็ง ทีนี้เรื่องของมะเร็งอีกอันหนึ่งก็คือว่า เราอาจจะไม่ทราบว่าในร่างกายของเราเนี่ย มีโอกาสที่ทำให้เกิดเป็นมะเร็งได้ก็คือส่วนปลายของโครโมโซมที่เราเรียก telomere
ค่ะ
ถ้าทุกๆคนคงจะทราบว่าโครโมโซมคืออะไรนะครับอยู่ในเซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายของเราแล้วแต่ละเซลล์มันก็จะมีโครโมโซมอยู่ที่23 คู่นะ โครโมโซมก็คือส่วนที่อัดแน่นด้วยยีนและ DNA นะฮะ
ค่ะ
ถ้าหากว่า DNA ถูกทำลายหรือเกิดบกพร่องไปมันจะเกิดการผ่าเหล่าผ่ากอแล้วเซลล์ปกติในร่างกายก็จะกลายเป็นเซลล์มะเร็งเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าป้องกันไม่ให้ DNA ที่ในโครโมโซมถูกทำลาย
ค่ะ
วิธีการตรงนั้นก็คือเพิ่มความยาวที่ปลายของโครโมโซมซึ่งส่วนที่เรียกว่า telomere นะครับเวลาเราเพิ่มความยาว
ค่ะ
telomere ได้เซลล์ ก็จะไม่ถูกทำลายนะคือ DNA ก็จะไม่ถูกทำลายเพราะว่าโครโมโซมมันจะ รักษาสภาพของมันเมื่อเป็นเช่นนี้ โอกาสของการที่จะเกิดการผ่าเหล่าผ่ากอของเซลล์ปกติในร่างกายให้กลายเป็นเซลล์มะเร็งมันก็จะไม่เกิดขึ้นครับ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ได้พูดถึงการดูแลเรื่องของมะเร็งโดยที่ไปที่จุดเกิดเหตุก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วรวมไปถึง telomere ที่เป็นส่วนปลายของ DNA ที่เกี่ยวข้องกับสายพันธุกรรมของเรานั่นเองนะคะ ฟังเพลินเลยค่ะ แต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาขยายความกันต่อค่ะ ในเรื่องของการลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง รวมไปถึงการชะลอการหดตัวของ telomere และการเพิ่มเซลล์พิฆาตหรือว่า T เซลล์รวมไปถึงการดูแลสุขภาพในมิติอื่นๆ อย่าพลาดชมค่ะ อาจารย์พิเชษฐ์หมอดาวยังอยู่ตรงนี้ คุณผู้ชมก็ต้องอยู่ด้วยกันนะคะ สัปดาห์หน้าติดตามชมค่ะ
สนับสนุนโดย นวัตกรรมวัฒนชีวา ย้อนวัยชะลอวัย ระดับโครโมโซม